แล้วเอ้ย ปอโตตูนมักเป้าแมงวงจางสารคบใน ไผเมืองสุขบ้านใจ เบามีตีซ้ำ เฮาเกิดห้องจัดนี่สั่งมาแม่นยามดี ปีตกเลินเบามีตีเสา ปีนี้ข่าวฮอดแล้วก็มาแม่นปีหนูใจเอ้ย แล้วเอ้ย สังบ่ปอสุมหัวใจว่าเนอโลกเกิดมีพยาธิไข้ ออกเตพาเตทองจุงโกและวูคานเมืองหลวง เตเมื่อปี 2000 ปลาย 20 โต เขาก็มาตึงก็เดินหนึ่ง มีพยาธิไข้นักเต ว่าปอดไหมจางเมลามขึ้นว่านอ แล้วเอ้ย กำหอบาสิงสินก่อนจองปินตู่กันยังเฟยเย็น กำไตว่าพยาธิไข้ปอดแมง พยาธิไข้ก่อนจองยังไม่จับลามเสแลนอ แล้วเอ้ย เตอนี่นั่งก็ดีเติ้นบอกแจ้งปีน้องกุนสร้างดอกสูงสารนี่เอ้ย เฮาเกิดมาปีนกุนนี่จักได้จังฮักษาป่าไม้ลุงใหญ่ กับตึงเสร็จของอันอยู่โดยป่าไม้อย่าดอนขามากิน เส้นพองมันมีพยาธินักแลนะ จังจับลามหือแลกุนเฮาก็ได้อย่างเสแลนอ แล้วเอ้ย ตามเกิดห้องปางนี่มันเบาใจเหมือนลังไข่ก็วัดไอตีไหนกา อันนี้มันจังเมลามหือกุนเฮาแลเบาขาด พยาธิไข้ปอกนี่ปิ้นการใหญ่นักหนา เนอลงเปิ้นเส้นยาบอกจุมไพฟ้า ว่าเบาหือออกเคิน กันว่ามีเวกการสังก็หือยึดวางซ้ำ กันกินแขกเขินก็เฮินงามแด่ดังไม้ กับตึงสางแด่กินตันแด่ผ้าโบสถ์ หือยึดยาซ้ำเบาเหตุการณ์สังว่านา แล้วเอ้ย ย้อนเปิบพยาธิไข้ปอกนี่มันเมลามไว้ กันมาเฮาปักหนังกันก็จักไหลแจ้งพอง กันจับโจพยาธินี้ อายศพถอกันก็จังจับกันไว้ว่านา เฮาก้อยเจนจาดีอย่าไปแอ่วหาปี้น้องดอใจเอ้ย แล้วเอ้ย กันจักออกเฮินนี้ หื้อเอาฝามอบศพ กันปอกมาหื้อคักซอยมือ ไผป้อมันหื้อแจ้งก๋านห่างโอย หื้อพังกำสีจินพินเจ้าแด่ปิ้นเก่าก็เนบอกดุงมาตอเนอ แล้วเอ้ย เฮาก้อยเอาใจกั๋น ปันทะนังกั๋น หื้อปุ้นจากห้องปางนี้ พยาธิไข้นักหนา หื้อพระเตเฒ่าเต็งนิ่มปุงนึ่งเมื่อหน้า ไผอยู่ห้องแด่เมืองลือก้อยสุขสาเสินมีตอเนอ